มือที่จะต่อเนี่ยนะครับ เป็นมือเพลงช้าเพลงเร็วนะครับ ทำไมเราจะต้องมีมือพวกนี้เกิดขึ้น มือเพลงช้าเพลงเร็วทำไมจะต้องมีมือพวกนี้ เพราะว่ามือพวกนี้มันจะไปเข้ากับท่ารำแล้วอีกทีเนี่ยเรานำไปใช้ประโยชน์ได้ ไปใช้ประโยชน์ได้ในไหน ในเพลงเรื่อง เพราะว่าเพลงเรื่องมันยาว เราจะตีแค่ มันก็น่าเบื่อ เนาะเราก็สามารถเอาไปปรับประยุกต์ให้เข้ากับเพลงเรื่องได้ ซึ่งจะต่อเป็นแพทเทิร์นเอาไว้ไล่ด้วย เอาไว้ตีหลายๆครั้งซ้ำๆให้จำให้ขึ้นใจให้ได้ เดี๋ยวเริ่มต่อเลยนะครับ อันแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะท่องก่อน แล้วก็ตี ท่องแล้วก็ตีนะครับ 1 2 3 ดูฟังนะครับ 1 2 3 4 5 1 2 3 เท ปฏิบัติครับ 1 2 3แก้ไขอิมแก้ไขหน่อย เอาใหม่นะครับ ตี 1 2 3เอาอิมตีคนเดียวก่อน 1 2 3เอาใหม่ เราต้องท่องให้ขึ้นใจก่อน เอาใหม่ เอาใหม่ ตีใหม่ ทีนี้พร้อมกันนะ ในชุดแรกนะ 1 2 3 1 2 3 4 5 6 ต่อไป ตุ๊บเพิงเทงถะตุ๊บติงปะตุ๊บ 1 2 3
ตุ๊กเพิ่มเทงถาตุกติงปะตุก
เทงถะตุ๊บติงปะตุ๊บ พยางค์ที่สอง ตุ๊บติงปะตุ๊บถะตุ๊บติงปะตุ๊บเพิง
ตุกติงปะตุกถาตุกติงปะตุกเพิ่ม
รวมกันสองอันเป็นตุ๊บเพิงเทงถะตุ๊บติงปะตุ๊บ ตุ๊บติงปะตุ๊บถะตุ๊บติงปะตุ๊บเพิง พร้อมกันนะครับ ปฏิบัตินะครับ 1 2 3การที่จะตีแบบนี้ได้ คือปากเราต้องท่องให้แม่นก่อน แม่นจนขึ้นใจ พอปากสมองเราสั่งการที่มืออะไรเงี้ยเราจะเข้าใจ เดี๋ยวท่องให้แม่นก่อน ท่องอีกที ท่องอีกที พวกเราท่องอีกที 1 2 3
ตุกเพิ่มเทงถาตุกติงปะตุก ตุกติงปะตุกถาตุกติงปะตุกเพิ่ม
ทีหนึ่ง
ตุกเพิ่มเทงถาตุกติงปะตุก ตุกติงปะตุกถาตุกติงปะตุกเพิ่ม
ทีนี้ตบมือ ตุ๊บเพิ่มเทงถะตุ๊บติงปะตุ๊บ ตุ๊บติงปะตุ๊บถาตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มอีกทีนึงนะครับ
ตุ๊กเพิงเท่งถาตุ๊กติงปะตุ๊ก ตุ๊กติงปะตุ๊ก ถาตุ๊กติงปะตุ๊กเพิง
มาปฏิบัติพร้อมๆกันนะตั้งแต่ชุดแรกนะ1 2 3 1 2 3 4 5ต่อไป เที่ยวหนึ่ง ทำไมต้องมีลูกพวกนี้ เพราะว่าเรื่องของเท้าของกระบวนท่ารำเนี่ยมันมีอยู่ท่ารำมันมีอยู่ เราจะต้องตีมือตะโพนของเราเนี่ยให้ ประจบกับเท้ากับมือ อย่างเช่นตุ๊บเพิ่งเท่งถาตุ๊บติงปะตุ๊บเห็นไหมตุ๊บติงปะตุ๊บเท้าเขาปะแล้วตุ๊บติงปะตุ๊บถาตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่งเห็นไหมสมมุติง่ายๆเลยเอาแบบง่ายๆท่าอาจจะไม่ตรงหรอก แต่ว่ามือกับเท้ากับลูกกองก็จะประสานไว้ด้วยกันแล้วการแสดงการเล่นดนตรีก็จะประกอบไปในทิศทางเดียวกันแล้วจะดูว่า smooth นะครับต่อไปเป็นการส่ายมือ ตุ๊บเพิงติงเพิงตุ๊บเพิงติงเพิงเห็นไหม ลูกพวกนี้จะเอาไว้ใช้กับลูกที่เป็นลูกโยนก็ได้ลูกโยนในเพลงเรื่องก็ได้ทงเต็งทงเต็งเต็งทงติงเน่งนี่ก็ได้ตุ๊บเพิงติงเพิงตุ๊บเพิงติงเพิงโอเคไหม พอเราตีตุ๊บเพิงเทงดะตุ๊บติงปะตุ๊บ ตุ๊บติงปะตุ๊บถะตุ๊บติงปะเพิงอันที่หนึ่งใช่ไหมตุ๊บเพิงเทงดะตุ๊บติงปะตุ๊บ ตุ๊บติงปะตุ๊บถะตุ๊บติงปะตุ๊บเพิงตุ๊บเพิงติงเพิงตุ๊บเพิงติงเพิงโอเคแค่นี้ก่อนตุ๊บเพิงติงเพิงตุ๊บเพิงติงเพิง ปฏิบัติครับ1 2 3ติงเพิงตุ๊บเพิงติงเพิงลูกบาศก์ ตุ๊บติงเทงติงเทงติงติงตุ๊บติงปะเพิงท่องกันนะครับตุ๊บติงเทงติงเทงติงติงตุ๊บติงปะเพิงเอาใหม่พร้อมกัน1 2 3ตุ๊บติงเทงติงเทงติงติงตุ๊บติงปะเพิงเที่ยวหนึ่ง1 2 3เอาใหม่1 2 3ตุ๊บติงเทงติงเทงติงติงตุ๊บติงปะเพิง เอามาจับรวมกันกับตอนที่เป็นลูกของลูกโยน ตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บติงเทงตุ๊บติงเทงติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่ม โอเคไหม ลองท่องก่อนนะครับตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มนะหนึ่งสองสามตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บติงเทงตุ๊บติงเทงติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มเที่ยวหนึ่งหนึ่งสองสามตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บติงเทงตุ๊บติงเทงติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มจับใจความใหม่จับใจความใหม่หนึ่งสองสามตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บติงเทงตุ๊บติงเทงติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บติงเทงตุ๊บติงเทงติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มถ้าเราท่องผิดสำนวน ท่องผิดสำนวน สำเนียงกลองที่เราตีก็ผิดสำนวนเหมือนกัน แล้วสมมติครูต่ออย่างนี้ ตุ๊บติงเถงตุ๊บติงเถงติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มถ้าเราท่องได้สำนวนนี้การตีออกมาก็จะเป็นลักษณะนั้นการท่องออกเสียงยาวเสียงสั้น ระบบของเรารู้อยู่แล้วเนี่ยว่าเสียงติงตียังไงเสียงตุ๊บตียังไงเสียงเท่งตียังไงเสียงเท่งเสียงตุ๊บเสียงติงเสียงยาวยังไงเราท่องให้มันหมดสมมุติเราท่องเท่ง ก็ยาวเขาบอกให้เท่ง เท่งก็เป็นอย่างนี้ ให้เป็นเทิด ก็เป็นอย่างนี้ ใช่ไหมเราท่องยังไงอ่ะ พอท่องตุ๊บติงเท่งตุ๊บติงเท่งติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มเห็นไหม สำนวนกองก็จะออกเหมือนที่เราท่อง เพียงจะต้องท่องให้ถูกต้องนะครับท่องให้ถูกต้องเอาใหม่ทีนะครับตุ๊บมาเพิ่มติงมาเพิ่มตุ๊บมาเพิ่มติงมาเพิ่มตุ๊บติงเถงตุ๊บติงเถงติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มตีไปนะครับหนึ่งสองสาม ตุ๊บเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บเพิ่มลูกปากตุ๊บติงเถงตุ๊บติงเถงติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มตุ๊บเพิ่มติงเพิ่ม ติงเถงตุ๊บติงเถงติงติงตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มเดี๋ยวนึงเพิ่มติงเพิ่มตุ๊บเพิ่มปะ รวมกันอันแรกรวมตั้งแต่อันแรกเลยนะ เอาการทรีตีตีเนี่ยสมมติเขาจะสอดมือทรีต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 ิงถ้าตุ๊บติงปะตุ๊บเพิ่มมันพอดีท่ารำอันนี้ก็เอาไปใช้กับท่ารำได้ ใช้ในเพลงก็ได้ มีการพักมือก็ได้หรือจะเป็นการใช้เป็นลีลาหรือเทคนิคอะไรแล้วแต่ในเพลงแต่สำคัญที่สุดเราจะต้องเข้าใจเพลงก่อน อย่างแรกเนาะมาเราลองมาตีตั้งแต่แรกนะจนถึงนี้เลยนะแล้วไล่ไปเรื่อยๆนะหนึ่งสองสาม สี่ห้า โยน ปาก โยน ปาก ไปแรกเดินอีก ทำไมไปตุ๊บเดี๋ยวนะ โยน ปาก โยน ปาก แล้วไปแรก ปาก โอเคเป็นการอันว่า เราเข้าใจ แล้วเราจะตียังไงกับเพลงเดี๋ยวเราต้องให้คล่องก่อนอย่างแรกต้องตีให้คล่องเชียวละ ตีให้คล่องตีจนเข้าใจมันจะไม่ได้มีลูกเดียวจะมีแพทเทิร์นอีกวางไปอันนี้ก็เป็นลูกชุดในช่วงแรกๆเดี๋ยวจะมีช่วงที่2ช่วงที่3ช่วงที่4เราแล้วแต่เราจะนำมาใช้ ในเพลง แล้วก็เกี่ยวกับท่ารำด้วยโอเคนะครับวันนี้ก็เท่านี้เนาะเดี๋ยวเราก็ ไล่กันต่อไปไล่กันต่อไปลูกพวกนี้ไล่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 วันนี้ก็ไล่ให้ชินชาเลยโอเคนะครับไล่ต่อครับไป1 2 3 1 โอเค เป็นอันว่าวันนี้เท่านี้ วันนี้เท่านี้ เดี๋ยวแกะตะโพนทำความสะอาดตะโพนเสร็จกราบครูบาอาจารย์แล้วก็เลิกได้นะครับเอาเลย แกะได้เลย เคลียร์ของ